วันนี้แม่ครัวทำอะไรกินปะ
ทำแซนด์วิช แซนด์วิช
นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะอะแดปจากแกงจืดที่ทำแล้ว
ไม่มีคนกิน
ไม่ใช่
<laughs>
ลูกสาวยังไม่ตื่นมาก็กำลังทำแซนด์วิชสูตรใครสูตรคุณจูเหรอคะ
จ้า
นี่ เป็นที่เดียวในโลกเลยนะ มันติดปุ๊บแล้วก็เอาซอส โรซ่าโรยครับนี่ แซนด์วิชเขาเรียกว่าแซนด์วิชสูตรใหม่ครับ มีที่เดียวในโลกครับสูตรนี้ แล้วทำไงต่อครับ เอาเนย
ชีส
โอ้ชีสอ่ะ
มอสซาเรลล่าชีส
วางครับ คาดว่าจะอร่อยไหมครับ
ก็น่าจะ
น่าจะนะลองดู นี่เขาเรียกว่าการดัดแปลง นี่ผลงานเดี๋ยวรอเข้าเตาอบนะครับ ถ้าทำขายอันประมาณเท่าไหร่ครับ
อ๋อ5 บาทก็พอค่ะ
จริงดิโอ้โหนี่จะทำขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะดูทั้งหมูทั้งกุ้งทั้งหมึกทั้งไก่เต็มไปหมดเลย
บรอกโคลี
มอคคารุงคารี่นี่โอ้โหประโยชน์วิตามินเอยันแซดนะครับ นี่เอาจากแกงจืดที่ทำแล้วลูกสาวยังไม่ตื่นขึ้นมา ก็ชิ่งเลย อยากตื่นสายดีนะ
อืม
ไม่ใช่ตื่นแล้ว
<laughs>
แต่ยังไม่ลงมา วิถีพิถันหน้าดูครับ เสร็จแล้วก็โรยพริกไทยครับพริกไทย
ไม่ใช่พริกไทย
อ๋อนี่อะไรเขาเรียกอะไรฮะ อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรนะ Oregano
โอ้ original แม่ผัดทับฝรั่งนี่เราก็ค่อยดูนะ
อันละ
เสร็จแล้วนะทำไงต่อครับ
สี่อันไม่เดี๋ยวจะได้ไปเข้าอบไง
โอ้ทำทีละอันทีละอัน
อีกอันนึงแล้วพอละสี่อันไม่พอ
นี่คนละอันคนละอันครับ
อันนึงก็อิ่มแล้ว
น่าเห็นไหม เขาเรียกว่าวิธีเอาแกงจืด มาทำ เขาเรียกทำอะไรนะ
ทำแซนด์วิช
ทำแซนด์วิช เอาแกงจืดมาทำแซนด์วิชครั้งแรกของโลกนะครับ ไม่มีใครเหมือนนะครับเอาแกงจืดมาทำแซนด์วิช เขาเรียกว่าเป็นการอะแดป เราที่แรกเราต้องแกะเอาหางกุ้งก่อนนะครับ นั่นดึงหางกุ้งออกก่อนครับ แล้วกุ้งใส่ นี่ นี่ครับ ดูท่าทางจะอร่อยนะครับ เสร็จยังครับ เดี๋ยวต้องเอาโรยเกลือมาเอาตัดชีสใส่ก่อน ชีสนี่แพงไหมครับชีส
ก็ ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ก้อนละ80 90 60
60 บาท
60 บาท เราใช้ขนมปังโฮลวีททำนะครับ วิตามิน A ยันสัต นี่ขั้นตอนการทำนะครับ เสร็จแล้วก็โรยด้วยอะไรนะ
พอแล้ว
จำชื่อไม่ได้
นี่ไง Oregano
Oregano เสร็จแล้วไม่โรยเนี่ยโรยอะไรซอสโรยยังไม่
โรยไปแล้ว
โอเคแล้วโรยซอส
ไม่ต้องก็ได้ซอสอุ้ย มันปลิวหมด
โอเค Oregano ขั้นตอนการทำครับตั้งเตาอบแล้วก็อบ ความร้อนแล้วอุ่นเครื่องนะครับไว้กี่นาทีครับ
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์แม่บ้านบอกแล้วแต่อารมณ์อีก เอาละครับเริ่มใส่แล้วครับ หนึ่งวางไว้ก่อนวางก่อน ค่อยๆค่อยๆใจเย็นครับ เดี๋ยวอร่อยแน่ครับ นี่ สี่อันครับ คนละอันคนละอัน อบกี่นาทีครับ อุ้ยใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น วางเรียงดีๆครับอย่าให้มันตกขอบ นี่ อ้าววางนะครับเสร็จแล้วก็ ใช้กี่นาทีครับ
7 นาที
7 นาทีครับอ้าวเริ่มทำงานครับโอเคครับ หลังจากอบได้7 นาทีดูผลงานนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับแซนด์วิช ทำจากแกงจืด นะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะอร่อยกันไหมครับ
ไม่อร่อยอย่าว่ากัน
โอเคครับ รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยครับ
โอเค อ่ะสุดยอดเลยครับ
อ่ะตังเขา อันนี้ของตัง